สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thunder Sport โฟร์ นะครับ วันนี้ วี เอส ก็มีไม้ King Kong สีใหม่เข้ามานะครับ นั่นก็คือ King Kong LTD นั่นเองนะครับ ในส่วนของสีใหม่นี้นะครับ สเปคก็ยังคงเหมือน King Kong LTD สีเดิมทั้งหมดเลยนะครับ นั่นก็คือน้ำหนัก สี่ ยู แปดสิบสอง กรัมนะครับ balance สองร้อยเก้าสิบแปดมิลลิเมตรก้านกลางนะครับ รองรับการขึ้นเอ็น สามสิบ ปอนด์ก็ใครอยากดูสเปคนะครับ วัสดุจัดเต็มๆนะครับครูท็อปก็ขึ้นลิงก์ไว้ข้างบนตรงนี้นะครับ หรือตรงนี้ก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าเทคโนโลยีและวัสดุ ทั้งหมดของ King Kong LTD นะครับเป็นยังไงนะครับ ก็เหมือนกับสีเดิมเลยนะครับ ตัวนี้ส่วนสีใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ทำมาเป็นสีออกฟ้าๆนะครับ สีคราม ซึ่งเป็นสีด้านนะครับ ตัวลายเนี่ยยังคล้ายๆลายเดิมนะครับ แต่ตัวสีนี่บอกเลยว่าค่อนข้างโดดเด่นมากนะครับ สีนี้สีคราม ส่วนคลิปนี้เรามาดูสีใหม่กันเต็มๆเลยนะครับ ก็คือมาดูสีสันภายนอกของตัวไม้ แล้วก็ feel การตีคร่าวๆของไม้สีนี้กันนะครับ ก็ครูท็อปจะจัดให้ชัดๆเต็มๆกันไปเลยนะครับ อย่าลืมนะครับวัสดุสเปคเนี่ยกดเข้าไปดูที่ลิงก์ข้างบนนี้นะครับ feel การตีก็ยังจัดเป็นไม้ตบเหมือนเดิมนะครับ ในเกมบุกเนี่ยก็ยังทำได้หนักเหมือนเดิม speed ลูกเนี่ยไวมากเลยนะครับ ต้องบอกว่าครูท็อปเนี่ยไม่ใช่สายตบนะครับ พอตีไปนานๆ ก็จะมีความรู้สึกว่าไม้เนี่ยมันหนักขึ้นเหมือนกันนะครับ การเปลี่ยนหน้าไม้เนี่ยก็จะทำได้ช้าลงไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครสายตบอยู่แล้วเนี่ยรับรอง ว่าจะต้องชอบไม้นี้แน่ๆเลยครับ ตัว King Kong LTD ต้องบอกว่าไม้ King Kong X ทู LTD ตัวนี้นะครับครูท็อปได้มาปุ๊บก็ขึ้น เอ็น ตีเลยนะครับ ไม่มีการวอร์มอะไรมากมายนะครับทำให้ตอนตีก๊วนเนี่ยก็ยังไม่ค่อยชินมือมากนะครับ แต่ในเกมบุกเนี่ยก็ทำได้ดีเกินคาดมากๆ ก็คลิปนี้ไม่ยาวมากนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็น King Kong X ทู LTD สีใหม่กันนะครับ ชัดๆ ใครสนใจก็สอบถามร้านครูท็อปได้เลยนะครับ Thunder Sport ติดต่อที่ ลิงก์ เพจด้านล่างนี้นะครับ ลืมบอกราคานะครับ King Kong X ทู LTD ก็ออกราคามาที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เท่ากับสีเดิมเลยนะครับ ก็ยังคงแถม เอ็น แถมพันด้ามนะครับ และโปรโมชั่นร้าน Thunder Sport ก็จัดส่งฟรีอีกด้วยนะครับ ใครสนใจก็ทักแชทมาได้เลยนะครับ วันนี้เพื่อนๆคงเห็นตัว King Kong X ทู LTD กัน ครบถ้วนนะครับ ใครสนใจก็สอบถามได้เลย King Kong X ทู LTD สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สายตบต้องลองนะครับ วี เอส ใครๆก็ใช้